ครับก็อันหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณโครงการ Go to Go นะครับการสร้างแรงบันดาลใจสู่การเป็นนักนักกีฬานะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากแล้วก็เป็นโครงการที่เหมือนกับแบบว่า ทำให้เราได้เห็นเยาวชนที่เก่งๆอ่ะผมว่ายังมีเก่งอีกมากเลยที่อยู่ตามตามต่างจังหวัดนะครับแล้วพื้นที่ห่างห่างไกลไกลจากกรุงเทพมหานครที่เราเล่นฟุตบอลเลยฮะฉะนั้นเราก็จะไปครับตั้งแต่อยุธยานะครับเราจะไปทางเชียงรายนะครับไปที่ภูเก็ตแล้วไปจบที่จบที่ขอนแก่นนะครับเราหวังว่าโครงการนี้ มีจะกระแสตอบรับและให้น้องๆเยาวชนได้ออกมาจากที่ต่างๆที่เขาไม่ได้รับโอกาสนะฮะให้เขาได้ออกมาได้โชว์ศักยภาพตัวเองแล้วเราก็จะมีตั้งแต่กองหลังประตูศูนย์หน้านะครับกองกลางเพื่อที่จะเฉพาะเจาะจงของเขาได้เลยเราจะมีแบบฝึกให้เขาแล้วก็ให้เขาได้ทดสอบ แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้มาแล้วก็ทดสอบแล้วเขาให้กลับมาสู่ที่เราจะเลือกนักเตะที่ดีที่สุดนะครับของเราสำหรับโครงการนี้ครับผมก็อยากจะฝากถึงโครงการนะครับน้องๆโกโตโกว่าเมื่อมีโอกาสแล้วขอให้ไปเจอที่สนามแล้วก็ให้น้องได้โชว์ศักยภาพตัวเองนะครับที่ตัวเองมีวิธีการเล่นนะครับแล้วก็มีเอ่อเคลียร์ครีเอทีฟหรือแนวทางการคิดการเล่นที่ฉลาดเพื่อโชว์ศักยภาพตัวเองออกมาให้สุดเท่าที่จะทำได้และเราทุกคนนะครับตั้งแต่กองหลังกองกลางกองหน้าก็จะโค้ชครับก็จะเลือกนักเตะที่ดีที่สุดนะครับเข้ามาสู่โครงการแล้วก็เพื่อจะสานฝันและส่งต่อให้กับสมาคมฟุตบอลนะครับต่อไปในอนาคตครับผม